ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียเปลี่ยนจากวันเสาร์เป็นวันอาทิตย์เวลาเดิม สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่ง
สตางค์แจ้งข่าววันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้โอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศนะครับ จะได้เงินกี่บาทใช้จ่ายอะไรได้บ้าง เดี๋ยวมาดูกัน ก่อนเข้าข่าวหากคุณผู้ชมท่านใดพ่อแม่พี่น้องคนไหนอยากจะพูดคุยกับสตางค์นะครับ สามารถไปเพิ่มเพื่อนได้ที่ ไลน์ นะครับ ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code หรือเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ด้วยการพิมพ์ แอส ไซน์ ตามด้วยสตางค์มีเดียนะครับสำหรับ หนึ่ง สิงหาคมนี้หลายคนถามว่าจะมีเงินเพิ่มกำลังซื้อ สองร้อย ไหม เดือนนี้ยังไม่มีนะครับ เงินเพิ่มกำลังซื้อจะเข้าคือวันที่ หนึ่ง กันยากับ หนึ่ง ตุลา เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเงินรูดซื้อจะได้แค่ สองร้อย หรือ สามร้อย เหมือนเดิมนะครับ รวมถึงส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มก็ยังมาเหมือนเดิม และค่าโดยสารสาธารณะนะครับ ก็ยังได้ส่วนลด ห้าร้อย บาทเหมือนเดิม เงินในวันนี้ไม่สามารถรูดเป็นเงินสดได้นะครับ และเงินรูดซื้อกับเงินค่าโดยสารเนี่ยจะต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนี้เหมือนเดิม ไม่มีเงินพิเศษเพิ่มเติมครับ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับ อยากจะลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐในอนาคต และมีคำถามอะไรอยากจะถามสตางค์ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ หรือว่าไปถามใน ไลน์ แอดก็ได้นะครับ เพิ่มเพื่อนด้วยการสแกน คิว อาร์ Code หรือพิมพ์ แอส ไซน์ ตามด้วยสตางค์มีเดียครับ สตางค์จะนำคำถามที่คุณอยากรู้ไปหาคำตอบจากภาครัฐ และมาบอกคุณผ่านหน้าจอช่องสตางค์มีเดีย ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียได้เลยนะครับ
คุณผู้ชมท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆ ก็อย่าลืมโทรมาพูดคุยกัน ย้ำอีกครั้งทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่ง เฉพาะเดือนกรกฎาคมนี้ครับ